ยังไงเนี่ย
ผมไปหมองทำงานอยู่พูนเป็นทหารตะกี้ตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์หลายๆบ้านน้ำโสม
อำเภอน้ำโสม
ครับ
จังหวัดอุดร
ครับ
แล้วจะไปไหน
สิเข้าบ้าน
บ้านอยู่ที่ไหน
บ้านอยู่บุณฑริก
บ้านอะไร
หนองสโน
บ้านหนองสโนบุณฑริก
ครับ
ไอ้ปานมาจากอุดรแต่เมื่อไหร่เนี่ย
โอ้หลายมื้อเกือบพอสิบมื้อแล้ว
ก้อนนี่เป็นหยังเป็นทหารบ่
ครับครับเป็นทหารผ่านศึกทหารอันแต่ตั้งแต่สมัยคอมมิวนิสต์หลายๆพุ่น
บ่
ครับ
โอ้
ทหารสมัครทหารพราน
โอ้ทหารพราน
ครับ
คิดจังไหนขี่จักรยานมาตั้งแต่อุดรนี่
เมื่อยที่แหล่เบิด
อะไร
น้ำบ่อาบ
อะไรคิดจังไหนจังขี่จักรยานมาคือบ่ขี่รถ
มันบ่มีเงิน มันบ่มีเงิน มันบ่มีงานบ่ได้
บ่
เมืองเถื่อนอยากให้ก็ให้บ่อยากให้ก็แล้ว
ไปเฮ็ดหยังอยู่อุดรจัง
ไปรับจ้างใส่เบิ่งอ้อยหดอ้อยให้เขา
โอ้โหดอ้อยกสิกลับบัดเนี่ย
หาบ้านเขา
เออมีลูกมีเต้าอยู่บ่นี่
บ่มีเมียจักเทื่อ
เมียก็บ่มีลูกก็บ่มี
บ่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
บ่เมื่อยบ่
เมื่อยตาเหลียกพุ่น
คำใจนอนหันบ่นี่
นอนหัน
เหรอ
นอนถึงกระจายนอน
จักรยานบ่ยางหัวตัวละเด้
ยางพ่วงอยู่อันอันเลาะอันหนองบัวลำพูนั่นมีแต่เสือมันมันมันละรถลอยหมุนอันอัน
นะ
มันลอยหมุนอันไอ้ไอ้ไอ้แป๊บมันนั่น
ร้อยหมุนอีหยัง
ลอยหมุนเครื่องของก็ข่อยเสียเบิดยังมาก็อันนั้น
ร้อยหมุนเครื่องอีหยัง
หมุนหมุนน็อตมันที่
ไผ
หน่วยเพิ่นสิฮู้พวกก็เขาบ่บอกได้พวก
พวกขี้โก
เงินเออเงินร้อยเงินสี่ห้าร้อยเอาจงไว้ว่าสิแบบก็ยังตกไปเบิด
แล้วพ่อใหญ่บ่ไอ้อันนั้นหยังเลยบ่กินน้ำกินได้จังไดกินข้าวกินน้ำอยู่บ่ได้นี่
บ่ได้กินแล้วผมก็ต้มกินแต่เมื่อวานผมต้ม
ต้มข้าวกิน
ต้มข้าวกิน
โอ้
เหลือเหลืออยู่ครึ่งหนึง
บ่
อยู่แบบทหารแต่นั่น
เอ้ยใครอยู่ผ่านวิชาทหารแล้วเนาะ
ทั่วลูกน้องคนหลงเขาเลย
โอ้คัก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 
อาจารย์ผมก็ทวีปสู้แก้วเนาะ
ทวีปชูแก้ว
ครับ
โอ้เป็น
เชื่อชิดอาจารย์ที่ชิดเอกเลย
โอ้เก่งเว้ยเก่งเว้ยโอ้แต่บ่เคยมีลูกมีเต่าจักเทื่อ
บ่บ่บ่
โอ้สุดยอดเลยสุดยอดเลยโอ้นี่มันของแท้เด้
ลูกน้องทวีปสู้แก้วมันกัน
เออ
หลอดมาหลอดช่องบกก็หลอดมาแล้ว
ฮะ
ช่องบกก็หลอดมาแล้วว่า
ไปช่องบกเอะมาแล้ว
โอ้ย
ลบใสแน่ลบใสแน่
เขาไงช่องบกสุดท้ายแล้วก็ไอ้อ่าอ่าอ่าล่มเก้าล่มเก้าอยู่ตีนมันดอกมีแตะมูไป
อยู่ร่มเกล้าลบอยู่ร่มเกล้าเขาใหญ่ช่องบก
ครับ
ช่องงานมาไปเอาไว้เลยทีเนี่ย
ไปสองอันมานี่ไกลไปช่องบกหนักแห้งเลยเจ็ดแปดมือคืนที่เจ็ดผมโดน
สุดยอดเลยโอ้ยพ่อใหญ่
เจ้านายก็เสียคือกันพวกเจอปืนใหญ่นำกัน
บ่
มันก็ในพัน
โอ้แข็งแรงแข็งแรง ปลายตาฮอดบุญทลิกกามืออื่นแม่นบ่หนองสโน
ครับมื้ออื่นฮอดแท้เพราะว่าปกติแต่บ่ฟ้าวมันสิได้มื้อละร้อยกว่าโลนะ
มื้อละร้อยกว่าโลพุ่นบ่นี่
ร้อยห้าสิบ
โอ้จักรยานก็แข็งขนาดเนาะ
รถห้างเขาได้ซื้อว่าร้านค้าเขา
บ่
มา
ตั้งใจขี่จักรยานเอาซื่อๆนี่
ออกกำลังกายนำ
โอ้เยี่ยมเลยเนี่ยเขาเรียกว่านักรบแท้ๆนี่ของแท้
เพราะว่าหมู่มันตายเบิดนะ
เออ
พวกถือปืนใหญ่นำกันตายเบิด
โอ้ยเนาะกินข้าวอะไรยังเนี่ยนี่กินข้าวอะไรยัง
ยังอยู่ครับ
โอ้ย
ผมสิว่าซื้อกินแล้วเอาเลยเรา
เออเออเอาเอาเดี๋ยว
ตัวนี้เขาให้ตัวนี้เขาให้
เดี๋ยวเด้อเอาการสวัสดิ์บุญทลิกบืน
ครับ
หาเสืออินเขาเด้อลูกเต้าก็มีเงินอยู่ทำนี่ละเอา
บ่เป็นหยังครับสาธุ
เอาเอาเอาเฮ็ดบุญน้ำตาไป
จำเริญจำเริญ
โอเคโอเคเอาโอ้
ยู่ยู่หัวช่วยผมเนี่ย
เอาสิลองเบิ่งว่าสิแข็งสูวะเอ้าเอ้านั่นนั่นนั่นเอา
บ่ระวัง
ไหวบ่ล่ะไหวบ่เอา
เอาพ่อพ่อบัด
เออเอา
ผมสิเสียนะ
โอ้ยสู้เขาเว้ยตานี่
จำเริญนะพ่อจำเริญจำเริญ
ไประวังรถระวังรถระวังรถ